สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อม EP 2 ค่ะ ของการเดินทางไปวัดภูยอดรวยเนาะจ้ะ อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ หลังจากที่เฮาจอดรถแล้วเนาะค่ะ เฮาก็จะมาเดินขึ้นไปกราบขอพรพญานาคองค์ดำจ้า ระหว่างจะขึ้นไปก็จะมีร้านค้าร้านขายเนาะค่ะ นี่คือจั่งร้านนี้เพิ่นก็ขายกระเป๋าจ้ะ มื้อนี้เฮาได้น้ำมาทำบุญสามแพ็คจ้า พู้นผู้เพิ่นย่างก่อน ผู้ชายสามคนเพิ่นก็ยกแพ็คน้ำไปเนาะจ้ะ ระหว่างทางก็จะมีอาหารขายเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมาฮอดแล้วหิว มีหมวก มีของพื้นบ้าน มีเครื่องดื่มเนาะค่ะ มีลูกชิ้นให้ได้คลายหิวกันจ้ะ มื้อนี้คนก็บ่ค่อยหลายปานใดจ้า นี่อ้อมมาเจอกอยกับบักบกจ้ะ อาหารพื้นบ้านเนาะจ้ะ แวะอุดหนุนกันได้เด้อจ้า แล้วก็จะมีกวางอยู่ด้านซ้ายมือจ้า เพิ่นให้ซื้ออาหารแล้วก็เอาให้กวางกินได้จ้า ก็เป็นกวางของวัดจ้า บริจาคเข้าวัด ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ จ้า ต้นไม้ก็ยังล้อมๆ ก็บ่แดดปานใดจ้า อากาศก็บ่ฮ้อน เดินเบิ่งไปเรื่อยๆ จ้า เพิ่นก็มีร้านค้าร้านขายของ เดินขึ้นมาสักพักหนึ่ง เฮาก็จะมาเห็นแถวเป็นฮ่มไม้ใหญ่เนาะค่ะ แล้วมีศาลาด้านขวามือจ้ะ ก็จะเป็นจุดที่เฮาเอาน้ำไปถวายทำบุญเนาะจ้ะ อ้อมก็เอาน้ำไปถวายพระอาจารย์ แล้วก็เพิ่นก็จะให้พร แล้วก็รดน้ำมนต์เนาะจ้ะ นี่อยู่จุดนี้เลยจ้ะ หลังจากที่เฮาถวายน้ำทำบุญเสร็จแล้วเนาะค่ะ เฮาก็จะมาบูชาขันดอกไม้เพื่อจะมาขอพรจากปู่พญานาคองค์ดำเนาะค่ะ ก็มาชมบรรยากาศด้านในเลยค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ แต่งตัวให้เรียบร้อยจ้ะ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดจ้ะ เป็นช่วงปิดเทอมนำ ปะจ้า ไปขอพรปู่พญานาคองค์ดำนำกันจ้า ให้ได้โชคๆ หมานๆ จ้า งวดนี้ มีอยู่ท้ายคลิปเด้อจ้า เบิ่งคลิปให้จบเด้อจ้า งวดนี้มีแนวทางมาฝากจ้า เพื่อโชคๆ หมานๆ นำกันจ้า ขอพรจากปู่ให้ทุกคนสมหวังดังที่ตั้งใจหมายไว้เด้อจ้า มาหมานๆ นำกันจ้า งวดนี้จ้า งวดที่ 16 พฤศจิกา 2566 จ้า สาธุ สาธุ สาธุจ้า สถานที่คือวัดภูยอดรวยจ้า อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ผู้ใดได้ผ่านไปผ่านมาก็แวะมากราบขอพรปู่ได้เด้อจ้า เป็นแนวทางเนาะค่ะ อ้อมเอามาฝาก ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ก็ขอให้โชคหมานสุคนเด้อค่ะ งวดนี้มันหมานจ้า 16 พฤศจิกา 2566 จ้า